จากคลิปที่แล้วที่เราทำไวน์สมุนไพรกันนะคะเนี่ยค่ะ ยีสต์ทำงานช่วงแรกๆนี้จะทำงานดีมากเลย ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเราเก็บไปได้ 14 วัน เนี่ยโอ้ย งานตลอดเลย พอไปถึง 14 วันเนี่ยเราจะทำการ ถ่าย ถัง ถ่ายอันนี้ไปจากถังตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย เสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรก็เลยถ่ายออกไป คือถ่ายไปใส่ถังเนี่ยค่ะผ่าน้ำ จะผ่าน้ำด้วยน้ำหวานอันนี้คือเราจะฆ่าเชื้อก่อนนะทั้งกระบวยทั้งขวดที่เราจะใส่ลงไปอะค่ะด้วยอาการน้ำร้อน ลวก ผ่าน้ำด้วยการ ใช้น้ำตาลนะคะ จะเติมลงไป พอเดือดเราก็ปิด เพิ่มน้ำเข้าไป ก่อนที่เราจะถ่ายถังเนี่ยค่ะเราเอาไปกรองก่อนนะคะ จะเหลือแต่น้ำแล้วก็เอามาใส่ถัง อันนี้เราทำแบบบ้านๆเลยนะไม่ได้แบบ เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นแต่เราก็จะเติมด้วยน้ำตาล น้ำเชื่อมอะค่ะ เพราะว่าชิมดูแล้วมันยังเหมือนกับยีสต์มันจะนิ่งแล้วมันจะไม่หวานก็เลยเติมน้ำตาลน้ำเชื่อมเข้าไป แล้วเราก็ปิดด้วยสำลีไม่มีแอร์ล็อกนะสั่งไปตั้งนานแล้วยังไม่มาเลยก็เลยปิดด้วยสำลีอีก14วันแต่เป็นที่น่าเสียดายมากเลยอ่ะพอครบ14วันแล้วเนี่ยอันนี้เรามา ฆ่าน็อคยีสต์นะคะ น็อคยีสต์แบบบ้านๆเลยนะก็คือเอามาตุ๋นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเราได้แค่นิดเดียวเพราะว่าไอ้ที่เรา ใส่ถังไว้มันแตก ไม่ใช่ใส่ถังแตกนะใส่ โหลแก้วอะพอมาถ่ายอะโหลมันแตกเสียดายมากเลยเนี่ยค่ะทะลุเลยโหลมันอาจจะเก่าแล้วก็ได้ เสียดายจริงๆเลยค่ะได้แค่นี้เองเดี๋ยวเที่ยวหน้าแก้ตัวใหม่นะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาสวัสดีค่ะ